ค่ะสวัสดีค่ะ มาเจอกับโบอีกครั้งหนึ่งนะคะพอดีวันนี้เนี่ยโบมีนัดทานอาหารกับแฟนค่ะ วันนี้โบก็เลยอยากทำผมออกมาดูธรรมชาตินะคะ เป็นลอนธรรมชาติดูหวานๆนิดนึงนะคะอาอาจจะใส่เป็นที่คาดผมลงไปด้วยเพื่อให้ดู soft ลงดูน่ารักน่ารักนะคะ เริ่มแรกนะคะโบก็จะใช้ตัว Panasonic ที่เครื่องรูปผม Panasonic เหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ แล้วก็วันนี้โบจะทำเป็นใช้ Lush Curl นะคะในการม้วนผมนะคะ จะทำให้ลอนดูลอนใหญ่ไม่ไม่เล็กแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมอย่างที่เคยก็คือเราก็ใส่ตัว ตัวของมันเข้าไปนะคะ กดเข้าไป จากนั้นเราก็แบ่งผมนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวหัวที่เราเสียบเข้าไป เราจะม้วนลอนเข้าเข้านะคะ เราจะใช้ตัวที่เราเสียบไปอยู่ข้างใน แล้วเอาตัวด้านนอกเนี่ยค่ะเซรามิก อยู่ด้านนอก แล้วก็ จากการ ปึ๊บม้วนเข้า นะคะ ก็หยุดค้างไว้นิดนึงให้มันมีความร้อน แล้วก็ค่อยๆลากลงนะคะ ให้ความร้อนผ่านเข้าไปที่เส้นผม ตัวนี้นี่โบชอบตรงที่ว่ามันมี photo ceramic coating นะคะ จะทำให้ผมของโบเนี่ย ไม่ซีดจาง เพราะว่าโบเป็นผมทำสี แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ด้วย แล้วก็จะได้ลอนนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ช่อแรกได้แล้ว แล้วก็ค่อยๆทำช่อต่อไป เหมือนเดิม ม้วนให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ แล้วค่อยๆลากลง เครื่องนี้เนี่ย มันไม่หนีบผมด้วยนะคะ เพราะบางเครื่องที่เคยใช้เนี่ยมันจะกินผมเข้าไปแล้วผมก็ขาดนะคะ แต่เครื่องนี้เนี่ยมัน ช่วยทำให้ผมไม่ขาดแล้วก็ได้ลอนที่สวยงามเป็นธรรมชาติด้วย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ ปลายสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
ก็ แล้วก็ ทำมุม สี่สิบห้า องศาเฉียงลงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หมุนค่อยๆลงนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สมัคร
อ่าก็ได้ลอนแล้ว โอเค ทีนี้ แล้วก็อาจจะอยู่ทรงด้วยการฉีดสเปรย์อะไรนะคะ สเปรย์อ่อนก็พอค่ะ เพราะว่า เครื่องของ Panasonic เขาก็ทำผมให้ได้ลอนอยู่ทรงอยู่แล้วอะค่ะ อาจจะแบบใส่สเปรย์อ่อนนิดนึง เพื่อเพื่อให้มันอยู่ทนนานขึ้น จากนั้นเราก็ใส่ที่คาดผมลงไป นี้ ให้ดูแบบหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ